ในที่สุดก็เป็นไปตามที่หลายๆฝ่ายคาดการณ์และเป็นสิ่งที่สื่อหลายสำนักเผยแพร่มาก่อนหน้านี้เมื่อเอเดน อาซาร์ซูเปอร์สตาร์ดังชาวเบลเยียมได้ประกาศอำลาเส้นทางลูกหนังอย่างเป็นทางการในวัย สามสิบสอง ปี การไปทำตามฝันที่เรอัลมาดริดเส้นทางของอาซาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบและก็มีหลายช่วงเวลาที่ไม่น่าจดจำจนใครๆก็ต่างมองว่านี่เป็นหนึ่งในดีลที่ย่ำแย่สุดในประวัติศาสตร์หน้าสโมสรมันก็อาจจะเป็นจริงหากมองด้วยเรื่องราวของผลงานและสิ่งที่สโมสรได้รับเป็นการตอบแทนมันไม่ได้คุ้มค่ากับเม็ดเงินที่ทุ่มลงไปกว่าร้อยล้านปอนด์แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่านี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีสุดและมีสไตล์การเล่นที่ไม่มีใครเอาแบบอย่างได้การตัดสินใจแขวนสตั๊ดในวัยแค่ สามสิบสอง ปีก็จะว่าเป็นเรื่องที่ชวนตกใจเพราะเราว่าพี่แกชื่อยังขายได้ยังสามารถกลับมาเก่งอีกครั้งได้และก็มีทางให้ไปต่ออีกมากแต่ทำไมอาซาถึงเลือกจะ retire วันนี้ขอบสนามจะมาขยี้ประเด็นครับเหตุผลแรกที่เลิกอาการบาดเจ็บอาการบาดเจ็บเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคู่มากับนักกีฬาอาชีพอยู่แล้วครับเรียกว่าเป็นเงาตามตัวเลยก็ว่าได้เพราะมันเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีโดยที่เราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าอาซาเจอพิษอาการบาดเจ็บเล่นงานและตามหลอกหลอนเป็นวิญญาณตามติดตลอดช่วง สี่ ปีที่เรอัลมาดริดเขาได้รับบาดเจ็บไปทั้งหมด สิบแปด ครั้งใช้เวลาพักฟื้นในโรงหมอไปมากกว่า ห้าร้อย วันพลาดโอกาสทองในการลงสนามให้กับเรอัลมาดริดไปมากๆกว่า เก้าสิบ นัดไม่ว่าจะเจ็บหนักหรือเบานะครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวบ่อยๆก็มักจะส่งผลต่อสภาพจิตใจและระดับศักยภาพของความสามารถไม่น้อยบางคนเจ็บบ่อยจนรู้สึกแยงๆหวั่นกลัวจนกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ก็มีบางคนหนักถึงขั้นต้องยุติเส้นทางความฝันของตัวเองไปเลยก็มีเหมือนกันและดูเหมือนว่าอาซาจะเป็นหนึ่งในนั้นเหตุผลที่สองปฏิเสธหลายทีมเกินเดิมทีอาซาเหลือสัญญากับเรอัลมาดริดหนึ่งปีครับแต่ทว่าสุดท้ายการเลือกจะทำข้อตกลงยกเลิกสัญญาในความยินยอมทั้งสองฝ่ายอาซาเปลี่ยนสถานะมาเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเขาเป็นนักเตะที่ไม่มีใครเอาแต่ไม่ใช่เลยนะครับคุณคิดผิดและเขาก็ไม่ได้มีความช้ำใจอะไรในการแยกทางกับราชาชุดขาวอย่างที่บอกไปว่าอาซายังขายได้นี่เป็นนักเตะที่อันตรายที่สุดคนหนึ่งหากอยู่ในสภาพที่พร้อมสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีหลายๆทีมนะครับอาซาขอรับหน้าที่เค้นฟอร์มอันสุดยอดของชายคนนี้ไม่ว่าจะเป็นสโมสรในซาอุทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์รวมไปถึงทีมชั้นนำจากฝรั่งเศสอย่างพวกนีสลิวโอลิมปิกมาร์เซยกระสนเอาอาซากลับไปร่วมทีมแต่อย่างไรก็ตามครับอาซาเลือกตอบปฏิเสธไปทั้งหมดแม้จะไม่มีการยืนยันด้วยบทสัมภาษณ์แต่ก้าวแว่วๆมาว่าเหตุผลนั้นเป็นเพราะตัวนักเตะมองว่าอาการบาดเจ็บที่เรื้อรังมาจากเรอัลมาดริดอาจทำให้เขากลับมาเป็นคนเดิมไม่ได้อีกต่อไปและมันก็ถึงเวลาที่ควรหันหลังให้กับเส้นทางแห่งความฝันเสียทีนี่คือบทสรุปทั้งหมดของการตัดสินใจหันหลังให้กับเส้นทางแห่งความฝันในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพถ้าลองน้องยึดกลับไปนะครับก็ไม่มีอะไรที่ผู้ชายคนนี้ต้องเสียใจนี่เป็นผู้เล่นที่ดีสุดของลีกเอิงเมื่อสมัยอยู่กับลิวในลีกเอิงฝรั่งเศสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับเชลซีสองสมัย เอฟ เอ คัพหนึ่งสมัยลีกคัพหนึ่งสมัยยูฟ่ายูโรปาลีกสองสมัยลงเล่นไปสามร้อยห้าสิบสองเกมยิงได้หนึ่งร้อยสิบประตูกดไปอีกเก้าสิบสองแอสซิสต์คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกไปหนึ่งรอบเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของเชลซีอีกสี่สมัย บอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีสุดบนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรเชลซีและเป็นที่รักของแฟนบอลมากที่สุดคนหนึ่งช่วงชีวิตของเขาที่เรอัลมาดริดอาจจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เรารู้กันได้ลงเล่นไปเพียงแค่เจ็ดสิบหกนัดยิงเจ็ดประตูตลอดสี่ปีแต่ก็ได้แชมป์ทุก trophy นะครับไม่ว่าจะเป็นลาลิก้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูฟ่าซุปเปอร์คัพรวมไปถึงสโมสรโลกและแกก็ได้ร่วมงานกับตำนานที่เป็นไอดอลอย่างซินดีนซีดานและก็ได้สวมยูนิฟอร์มราชันชุดขาวอย่างที่ใฝ่ฝันแม้จุดจบของแกนะครับจะไม่เป็นดังที่หวังก็ตามอย่าลืมว่าครั้งหนึ่งเขาเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นนักฟุตบอลที่ดีพอจะเทียบชั้นสองปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งยุคอย่างลีโอเนล Messi และคริสเตียโน Ronaldo ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์เบลเยียมในระดับเดียวกันกับเควินเดบรอยมันอาจจะมีจุดด่างพร้อยอยู่บ้างในช่วงสิบหกปีแห่งความหลังของอาซาแต่ในภาพรวมแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่เขาต้องรู้สึกเสียดายเลยทั้งความสนุกความสำเร็จความท้าทายต่างๆที่แกผ่านมาทั้งหมดแล้วส่วนอนาคตนับจากนี้นะครับไม่ว่าเขาจะเลือกเดินทางเส้นไหนก็ขอให้โชคดีนะครับอาซา